เกิดอุบัติเหตุโชเฟอร์เกิดวูบหลับในทำให้รถพุ่งข้ามถนนชนรถที่จอดอยู่พังยับค่ะ วันที่ 8 กันยายน 2564 ร้อยตำรวจเอกกชวันจันทร์ศิริ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปรานบุรี ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ปิกอัพเสียหลักพุ่งชนรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านได้รับความเสียหาย บนถนนทางหลวงชนบทปรานบุรีปากน้ำปาน ตรงข้ามศูนย์บริการลูกค้า TOT ปรานบุรีหมู่ 1 บ้านตำรุตำบลเขาน้อย อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรถไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลปรานบุรี อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปรานบุรี ที่เกิดเหตุพบรถยนต์ปิกอัพยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์เงิน4ประตู หมายเลขทะเบียนกไก่จจาน 2301 ประจวบคีรีขันธ์บรรทุกเข่งพลาสติกเต็มหลังรถ บริเวณหน้ารถพบคนขับเป็นชายอายุประมาณ 50-55 ปี นั่งอยู่ไม่ได้สติ มีเหงื่อออกมาเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาล พยายามเรียกและช่วยกันเขย่าตัวให้ได้สติ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที คนขับจึงได้สติแต่ยังจำอะไรไม่ได้ จึงได้นำตัวไปให้แพทย์รักษาที่โรงพยาบาลปรานบุรี ติดกันพบรถยนต์เก๋งยี่ห้ออีซูซุสวิฟต์สีแดง หมายเลขทะเบียน 2กไก่กไก่ 7759 กรุงเทพมหานคร ถูกชนที่บริเวณด้านท้ายอย่างแรง จนรถพุ่งขึ้นไปชนรั้วต้นไม้พังยับ รถได้รับความเสียหาย ส่วนรถยนต์คันก่อเหตุได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน จากการสอบถามผู้ที่มากับรถยนต์ปิกอัพนั่งเบาะหลังเล่าให้ฟังว่ากำลังจะไปขึ้นป่าที่ตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง ก็เห็นรถยนต์วิ่งผิดเลน และพุ่งขึ้นมาบนฟุตบาทอีกฝั่งถนน และพุ่งเข้าไปชนท้ายรถยนต์ที่จอดอยู่ ระหว่างนั้นหลานสาวที่ได้นั่งมาด้วย บอกว่าคนขับไม่ได้สติ จึงรีบเอื้อมมือไปดับรถยนต์ ก่อนที่รถจะชนที่จอดรถหน้าอาคารพาณิชย์ ไม่งั้นคงได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้ ด้านนางเทียมจันทร์ด่วนดีแม่ค้าขายกล้วยทอดเล่าให้ฟังว่ากำลังนั่งขายกล้วยทอดนั่งกันอยู่3คน ทีแรกตนก็ไม่เห็นน้องอีกคนเห็น บอกว่าเขากำลังยืนมองดูว่ารถวิ่งเสียหลักมาตั้งแต่โค้ง แทนที่จะวิ่งตามโค้งแต่รถกลับวิ่งตรงมา แล้วมาหลบรถปิกอัพที่เขาต้องรีบหักหลบออกไป แต่รถก็ยังวิ่งไม่หยุดขึ้นฟุตบาทพุ่งเข้าไปชนรถที่จอดอยู่ เสียงดังสนั่น รถไม่ได้เบรกเลย ทราบว่าคนขับเขาน็อกไม่ได้สติ ทีแรกทำท่าจะวิ่งอยู่แล้ว สาเหตุคาดว่าคนขับน่าจะอดนอน พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เกิดอาการวูบ อยากจะเตือนภัยว่าถ้ารู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อเกิดอาการง่วงนอนไม่ควรขับรถยนต์ โชคดีที่อุบัติเหตุคราวนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใด
ไม่รู้สติเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
เหมือนกัน
อ๋อ
เบลอไปอ่ะเหมือนกับ
อ่าคือไม่มีเบรกเลยอ่ะมาตรงเลยอ่ะ
อืมอืม
กลัวจะมาฝั่งนี้แย่เลยทำท่าจะวิ่งกันอยู่แล้วเนี่ย
เออ